สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องเรียนรู้ไปรักไปกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง จิตวิทยาการสร้างนิสัยใหม่ ปีใหม่ทีไร โพสต์ในโซเชียลก็มาพร้อมคำประกาศ ปีนี้ฉันจะเริ่มออกกำลังกายทุกวัน หรือฉันจะอ่านหนังสือเดือนละสิบเล่ม แต่หลายครั้งความตั้งใจเหล่านั้นก็พังทลายเพียงไม่กี่สัปดาห์ หลังจากสมัครฟิตเนส ซึ่งกลายเป็นการบริจาคเงินรายปีอย่างมีศีล <laughs> ผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่สมัครยิมแล้วไปแค่ครั้งเดียว แต่กลับใช้การ์ดสมาชิกเป็นที่รองกาแฟแทน <laughs> มันไม่ใช่เพราะเราไร้ระเบียบ แต่เพราะเรายังไม่เข้าใจกลไกของการสร้างนิสัยใหม่ วันนี้เราจะมาพูดคุยแบบสบายๆ และแฝงมุกตลกนิดๆ ว่าจะสร้างนิสัยดีๆ อย่างไรให้ได้ผล และไม่ต้องรู้สึกผิดเวลาพลาด นิสัยคือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน มันอาจเป็นนิสัยดี เช่นการแปรงฟันก่อนนอน หรือการเดินออกกำลังกายทุกเย็น และอาจเป็นนิสัยไม่ดี เช่นการเลื่อนปลุกสิบครั้ง หรือการกินขนมตอนดึก นิสัยที่ดีช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้น สุขภาพดี และก้าวใกล้เป้าหมาย ในขณะที่นิสัยไม่ดีอาจทำให้เราติดอยู่กับที่ การเข้าใจจิตวิทยาของนิสัยจึงเป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับพฤติกรรม จิตวิทยามองว่านิสัยประกอบด้วย สัญญาณ กิจกรรม และรางวัล เมื่อเรารู้จักองค์ประกอบเหล่านี้ เราจะสามารถออกแบบนิสัยใหม่ที่สมองรับได้ ไม่ใช่การฝืนจนเหนื่อย หนึ่งในตำนานยอดฮิตคือ ต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน ถึงจะกลายเป็นนิสัย ความจริงแล้วระยะเวลาในการสร้างนิสัยต่างกันไปตามความซับซ้อนและความถี่ของพฤติกรรม บางอย่างอาจใช้เวลาเป็นเดือนหรือเป็นปี อีกความเข้าใจผิดคือ คิดว่าการมีวินัยหรือแรงบันดาลใจเพียงอย่างเดียว จะทำให้นิสัยใหม่ติดตัวได้ แต่แรงบันดาลใจเป็นเหมือนเพื่อนที่มาเยี่ยมแล้วก็ไป ขณะที่การออกแบบสภาพแวดล้อม และระบบที่สนับสนุน จะช่วยให้เราทำได้ต่อเนื่อง นอกจากนี้หลายคนคิดว่าการทำพลาดครั้งเดียวหมายความว่าล้มเหลว จึงยอมแพ้ไปเลย ทั้งที่ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้และปรับตัว มาดู เจ็ด เทคนิคที่จะช่วยให้การสร้างนิสัยใหม่ เป็นเรื่องสนุกและยั่งยืน และอาจทำให้คุณหัวเราะกับตัวเองได้ในระหว่างทาง หนึ่ง เริ่มจากสิ่งเล็กที่สุด หากอยากเริ่มวิ่ง อย่าตั้งเป้าหมายแรกว่า ฉันจะวิ่งมาราธอนสัปดาห์หน้า แต่ตั้งเป้าหมายว่า ฉันจะใส่รองเท้าแล้วเดินรอบบ้านหนึ่งรอบ เมื่อทำสำเร็จจะรู้สึกได้ชัยชนะ และง่ายที่จะขยายต่อ เหมือนเวลาที่เราบอกตัวเองว่าจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้า แล้วบังเอิญอ่านได้สิบหน้า เพราะมันเริ่มง่ายนั่นเอง สอง เชื่อมโยงกับนิสัยเดิม ใช้สิ่งที่คุณทำอยู่แล้วเป็นสัญญาณ เช่น หลังแปรงฟันตอนเช้า ให้ดื่มน้ำหนึ่งแก้ว หรือหลังทานข้าวเย็น เดินเล่น สิบ นาที การผูกนิสัยใหม่กับกิจกรรมที่มีอยู่แล้ว ช่วยให้สมองจำได้ดี สาม ออกแบบสภาพแวดล้อม หากอยากกินผลไม้มากขึ้น ให้วางผลไม้บนโต๊ะในที่มองเห็นง่าย ถ้าอยากลดขนม ให้เก็บไว้บนชั้นสูง ที่ต้องปีนเก้าอี้ ซึ่งอาจขี้เกียจปีนจนล้มเลิกความตั้งใจจะกิน <laughs> การจัดบ้านหรือโต๊ะทำงานให้เอื้อต่อนิสัยที่ต้องการ จะช่วยให้คุณทำได้โดยไม่ต้องคิดมาก สี่ ติดตามและให้รางวัลตัวเอง ใช้แอป หรือปฏิทินติดตามความสม่ำเสมอของนิสัยใหม่ เมื่อทำครบตามเป้าหมายสัปดาห์ หรือตามระยะเวลาที่กำหนด ให้รางวัลตัวเอง เช่นดูซีรีส์เรื่องโปรด หรือซื้อกาแฟแก้วพิเศษ โดยอย่าให้รางวัลนั้นขัดแย้งกับนิสัยใหม่ อย่าออกกำลังกายครบสัปดาห์แล้วให้รางวัลตัวเอง ด้วยการกินเค้กทั้งก้อน เว้นแต่ว่าจะเป็นเค้กแคลต่ำ <laughs> ห้า หาพันธมิตร บอกเป้าหมายของคุณให้เพื่อนหรือครอบครัวรู้ แล้วชวนกันทำ เช่นการมีคู่ไปยิม หรือกลุ่มอ่านหนังสือทำให้คุณมีแรงผลักดันและความสนุกเพิ่มขึ้น คุณอาจแซวกันเล่นว่า ถ้าใครไม่มาจะต้องเล่าเรื่องตลกให้ฟัง ห้า เรื่อง เพื่อเพิ่มสีสัน หก เตรียมแผนสำหรับวันที่ไม่พร้อม ยอมรับว่าไม่ใช่ทุกวันจะสมบูรณ์แบบ หากคุณป่วยหรือมีงานยุ่ง ให้เตรียมเวอร์ชั่นย่อของนิสัยไว้ เช่น ถ้าไม่มีเวลาออกกำลังกาย สามสิบ นาที ก็ยืดเส้นยืดเสห้านาที เพื่อไม่ให้ขาดช่วง เจ็ด ให้อภัยตัวเองและกลับมาทำต่อ หากวันไหนพลาดไม่ต้องโทษตัวเองหรือยอมแพ้ เพราะทุกคนนั้นพลาดได้ หัวเราะกับเหตุผลที่คุณพลาดเช่นวันนี้ ฉันอดวิ่งเพราะมัวแต่ดูซีรีส์จนลืมเวลา แล้วลุกขึ้นมาทำต่อวันพรุ่งนี้ เพื่อนสนิทของผมชื่อแบงค์ เป็นคนที่เบื่ออ่านหนังสือ แต่เขาอยากพัฒนาตัวเอง จึงตั้งใจจะอ่านหนังสือให้ได้วันละหนึ่งเล่ม เขาเริ่มจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ คือ อ่านวันละห้าหน้า โดยเชื่อมโยงกับนิสัยเดิมคือตอนดื่มกาแฟเช้า ทุกเช้าเขาจะวางหนังสือไว้ข้างแก้วกาแฟเพื่อเตือนตัวเอง เมื่ออ่านครบวันสัปดาห์ แบงค์ให้รางวัลตัวเองโดยการซื้อขนมปังอบชิ้นโปรดของเขา ซึ่งเขาล้อเล่นว่ามันเป็นแรงจูงใจสำคัญกว่าเนื้อหาหนังสือ ผ่านไปหนึ่งเดือน แบงค์อ่านหนังสือจบเล่มแรกของชีวิตเขา เขาตื่นเต้นมาก และเริ่มเพิ่มจำนวนหน้าเป็นสิบหน้า ด้วยการออกแบบสภาพแวดล้อมอย่างง่าย และการให้รางวัลเล็กๆ เขากลายเป็นคนรักการอ่านโดยไม่รู้ตัว และมักหยิบเรื่องราวในหนังสือมาเล่าเป็นมุกตลกให้เพื่อนฟัง การสร้างนิสัยใหม่ไม่ใช่เรื่องของการเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างรวดเร็ว แต่เป็นการเดินทางเล็กๆ ในทุกวัน เริ่มจากสิ่งง่ายๆ แล้วค่อยเพิ่มขึ้น ออกแบบสภาพแวดล้อมให้ช่วยสนับสนุน และให้อภัยตัวเองเมื่อพลาด การมีมุกขำขันระหว่างทาง เช่นการแซวตัวเองว่า เป็นสมาชิกยิมที่ขยันบริจาคมากกว่าขยันไปยิม ก็ช่วยให้การสร้างนิสัยสนุกและไม่ตึงเครียด จำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนต่างต้องพยายามปรับนิสัยของตัวเอง และคุณก็ทำได้เช่นกัน ขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องราวและเคล็ดลับการสร้างนิสัยใหม่ไปพร้อมกับเรา หวังว่าคุณจะได้แรงบันดาลใจ พร้อมเสียงหัวเราะกลับไป ลองเริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ วันนี้ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์พอดแคสต์นี้ให้เพื่อนที่อยากเริ่มต้นนิสัยใหม่ๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ